ล่าสุดเฮกันทั่วหน้าสถานะนี้เปลี่ยนแล้ว รอรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าไปได้เลย ทางด้านกระทรวงการคลังได้เปิดเผยความคืบหน้าถึงมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท โดยระบุว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบสี่ ล้านคน คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ ขณะที่กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว หกจุดหนึ่ง ล้านคน ยังขาดอีก สี่แสน คน โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์เงินมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังได้ขยายเวลารับเรื่องร้องเรียนทุกข์ ตามมาตรการ ห้าพัน บาทที่กรมประชาสัมพันธ์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาล่าสุด วันนี้เกือบค่อนประเทศดีใจกันยกใหญ่ หลังสถานะเปลี่ยนเกือบครบทุกคนแล้วบ้างก็บอกว่าเป็นสถานะที่ถูกลืม นั่นก็คือ สถานะสีเหลืองให้แก้ไขการรับเงินแต่ล่าสุดวันนี้ขึ้นเขียนแล้วว่า รอวันเงินเข้าได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่เปลี่ยนอดใจกันรอก่อนนะคะ เปลี่ยนก่อนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้แน่นอนค่ะ ล่าสุดแนะวิธีการแก้ไขสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงิน ห้าพัน บาท จากที่รัฐบาลได้เปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบ จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กันไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียนเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ล่าสุดนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาท โดยระบุว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบสี่ ล้านคน คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ ขณะที่หลังการปิดทบทวนสิทธิ์เมื่อเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา วันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นสรุปมีผู้ขอทบทวนสิทธิ์รวมทั้งสิ้น หกจุดห้า ล้านคน ส่วนกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว หกจุดหนึ่ง ล้านคน ยังขาดอีก สี่แสน คน โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์เงินมาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาทอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้สำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จ เนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิด บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปี ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้ว แต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามแนะนำให้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนสำหรับกลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จ โดยจะมีการโอนเงินทุกสัปดาห์ในวันอังคาร โดยสามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนผ่านโมบายแบงกิ้งหรือตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคารที่ท่านมีบัญชี โดยไม่ต้องเดินทางไปสาขาธนาคาร สำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะได้ง่ายๆว่าได้รับเงินมาตรการช่วยเหลือ ห้าพัน บาท หรือไม่ได้ทันที เพียงทำตาม สาม ขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน สอง เลือกเมนูตรวจสอบสถานะที่เป็นแถบสีเทา สาม กรอกข้อมูลส่วนตัวอาทิ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิด ล่าสุดใครสถานะสีเหลืองวันนี้สถานะเปลี่ยนแล้วรอรับเงินกันได้เลย สำหรับมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ เราไม่ทิ้งกันโดยการลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ซึ่งตอนนี้ได้ปิดรับลงทะเบียนไปแล้ว ผู้ที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบสี่ ล้านคน คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ และจะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์อีกประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคน ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้อง และได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินเป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้ว ล่าสุดวันที่ สิบสาม พฤษภาคม วันนี้มีคนสถานะเปลี่ยนจำนวนมาก โดยเฉพาะสถานะสีเหลือง คือเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลังจากที่มีสถานะรอการตรวจสอบมานาน แต่ตอนนี้กระทรวงการคลังทยอยแจกสถานะสีเขียว ได้รับสิทธิ์กันไปหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มที่มีการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ และมีผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่บ้าน คาดว่าภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้จะสามารถบริหารจัดการข้อมูลผู้ลงทะเบียนทั้งหมดให้แล้วเสร็จได้ในระดับ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยอาจจะมีกลุ่มที่ตกค้างบ้างเช่น กลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ยังไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูล และกลุ่มผู้ขอทบทวนสิทธิ์ที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้วแต่ไม่พบตัว เนื่องจากปัจจุบันไม่ได้อยู่ตามที่อยู่ที่ได้แจ้งไว้ตอนขอทบทวนสิทธิ์กรณีนี้จะส่งต่อข้อมูลให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ในจังหวัดที่ท่านอยู่ในขณะนี้ รับไปเป็นผู้ดูแลต่อไป ซึ่งจะใช้เวลาในการดำเนินการเพิ่มขึ้นบ้าง สำหรับคนที่สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวคือได้รับสิทธิ์ ทางกระทรวงการคลังจะเร่งโอนเงินให้โดยเร็วที่สุด ล่าสุดชัดเจนแล้วสถานะสีเหลืองได้เงินวันไหนต้องดู จากที่รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยกลุ่มหลักๆคือช่วยเหลือลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม จะได้รับเงินสนับสนุนเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะจ่ายเงินช่วยเหลือให้ครบ สิบสี่ ล้านคน ภายในสัปดาห์หน้า สำหรับหลายๆคนที่สงสัยว่าสถานะสีเหลืองหรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูล การรับเงินที่แก้ไข แก้ไขข้อมูลแล้ว เมื่อไหร่จะได้รับเงิน ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยได้ตอบคำถามเกี่ยวกับกรณีนี้ว่า กรณีอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขเบื้องต้น รบกวนตรวจสอบสถานะของบัญชีว่ายังคงใช้งานได้ปกติหรือไม่ หากใช้งานได้ตามปกติ รอระบบทยอยโอนเงินให้ รอบการโอนคือทุกวันอังคาร โดยจะโอนยอดรวมของเดือนเมษายน เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่แก้ไข โดยกรุงไทยได้ตอบคอมเมนต์ท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิด บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปี ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้ว แต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้อง ทางนี้แนะนำให้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สำหรับกลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จโดยจะมีการโอนเงินทุกสัปดาห์ในวันอังคารอย่างไรก็ตาม สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนผ่านโมบายแบงกิ้งหรือตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคารที่ท่านมีบัญชีโดยไม่ต้องเดินทางไปสาขาธนาคาร ทั้งนี้สถานะสีเหลืองหรืออยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลที่แก้ไขหากตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องจะโอนให้ในวันอังคารของสัปดาห์ล่าสุดเฮลั่นสถานะที่ถูกลืม วันนี้เงินเข้าแล้ว และหลายคนยังรอความหวังจากเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เพราะสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆเงิน ห้าพัน สามารถเลี้ยงปากท้องได้ทั้งเดือนเลยก็ว่าได้ ทางด้านกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาเผยว่าจะทยอยโอนเงินให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ และจะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์อีกประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคน ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้อง และได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินเป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้ว ซึ่งเทรนด์ในทวิตเตอร์มีการติดแฮชแท็กสถานะสีเหลืองเราไม่ทิ้งกัน เพื่อบอกถึงการตรวจสอบเงินช่วยเหลือ สถานะสีเหลืองหมายความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม หรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งแสดงว่าต้องรอการตรวจสอบข้อมูลหรือการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ หลังจากที่ได้กรอกข้อมูลยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว โดยสามารถเตรียมหลักฐานในการตรวจสอบข้อมูล ล่าสุดคลังเตรียมโอนเงินเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทให้อีก เจ็ดแสน คนรอรับ สิบห้า พฤษภาคมนี้ หลายคนยังคงรอความหวังจากเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ที่รัฐบาลใช้เวลาในการตรวจสอบและโอนเงินมากกว่า หนึ่ง เดือนแล้ว โดยกระทรวงการคลังเผยว่าหากผู้ที่สถานะเปลี่ยนเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินแต่ยังไม่ได้เงินในรอบที่ผ่านมารอบเดือนพฤษภาคมนี้จะได้รับเงินพร้อมกัน สอง ยอด รวม หนึ่งหมื่น บาทเลย นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวว่าปัจจุบันมีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับเงินช่วยเหลือจำนวน ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน แล้วทั้งสิ้น สิบสี่จุดสอง ล้านคน โดยในแต่ละวันกระทรวงการคลังจะทยอยโอนเงินให้กับผู้ผ่านเกณฑ์เป็นรอบๆในแต่ละวัน ส่วนในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้กระทรวงการคลังจะโอนเงินให้อีก เจ็ดแสน รายที่ผ่านเกณฑ์รับเงินแล้วแต่บัญชีมีปัญหาและได้ทำการแก้ไขบัญชีใหม่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามขณะนี้กระทรวงการคลังได้ปิดรับการทบทวนสิทธิ์แล้วตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา และได้ส่งทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ทุกวัน ส่วนการยื่นเรื่องร้องเรียนที่โต๊ะรับเรื่องราวร้องทุกข์ของกระทรวงการคลังที่จัดตั้งขึ้นที่กรมประชาสัมพันธ์จะเปิดวันสุดท้าย สิบห้า พฤษภาคมนี้ โดยกระทรวงการคลังจะเร่งตรวจสอบข้อมูลให้แล้วเสร็จถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้